ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมจะเกิดปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญปูรณมี นะครับคำว่าปูรณมีเนี่ยนะครับมันคือจุดที่ดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์เนี่ยให้พลังงานสูงสุด นะครับคือพระจันทร์เพ็ญสูงให้พลังงานสูงสุดนะครับอ่าเป็นจุดในเวลาตีหนึ่งยี่สิบหกนาที นะครับจุดนี้เนี่ยถ้าคุณมีความเชื่อในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับก็คุณอาจจะขอพรอาบน้ำกลางแสงเพ็ญทำสมาธิสวดมนต์ทิ้งเรื่องราวเก่าๆนะครับบอกกับตัวเองนะครับโปรแกรมสิ่งดีๆเข้าจิตใจนะฮะจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาและพลังงานจากแสงเพ็ญนะครับหากคุณเอาน้ำเปล่านะฮะเอามาเปิดขวดเปิดฝาขวดแล้วก็ตั้งกลางแสงเพ็ญในเวลาดังกล่าวสักเก้านาทีสิบเก้านาทีนะฮะเป็นหรือสิบห้านาทีก็ได้นะฮะเป็นกำลังที่ดีนะครับแล้วเอาไปดื่มกินแช่น้ำดื่มกินล้างสิ่งไม่ดีออกจากดวงชะตา นะครับฉะนั้นถ้าใครมีสัญญาจำที่คิดว่ามันลบๆกับตัวเองให้ทิ้งออกไปในวันนี้นะฮะเพื่อจูนพลังงานกับจักรวาล วันนี้ผมจะมาเล่าอิทธิพลของพระจันทร์เพ็ญที่ส่งผลต่อชีวิตคุณในทาง วิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์และโหราศาสตร์นะครับ ต้องบอกว่า พระจันทร์เพ็ญเนี่ยนะครับ ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับเป็นวัฏจักรของดวงจันทร์เนี่ยตรงเนี้ยนะฮะจะเกิดขึ้นทุกๆเดือนนะครับแต่ต้องบอกว่าในแต่ละเดือนในแต่ละปีเนี่ยการเกิดเนี่ยไม่ได้เหมือนเดิมทั้งองศาของดวงอาทิตย์ที่เล็งกับพระจันทร์ สะท้อนแสงออกมานะครับทั้งพระจันทร์นะอยู่ในกลุ่มดาวราศีต่างๆเนี่ยมันจะมีดาวเคราะห์ดวงอื่นนะฮะมาร่วมครั้งนี้พระจันทร์เพ็ญมีดาวเสาร์มาร่วมนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ต้องบอกในเชิงวิทยาศาสตร์ก่อนนะครับในวัฏจักรตรงนี้เนี่ยอาจจะส่งผลต่อ อิทธิพลในเรื่องของแรงโน้มถ่วง จริงๆเนี่ยแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ก็มีผล ต่อน้ำขึ้นน้ำลงระบบน้ำในโลกอยู่แล้วตามที่คุณรู้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับอยู่ในแนวเดียวกันเนี่ยมันทำให้แรงโน้มถ่วงมันมากขึ้นในจุดเนี้ย นะครับเป็นช่วงที่น้ำจะขึ้นสูงสุด ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเมื่อแรงโน้มถ่วงเนี่ยนะครับ มันรวมกันเนี่ยก็จะส่งผลต่อระดับน้ำในร่างกายอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ได้นะครับส่งผลต่อการคิดการตัดสินใจต่างๆได้ด้วยนะครับช่วงนี้บางคนก็ให้พักผ่อนให้เพียงพอนะอย่านอนดึกบางคนอาจจะอารมณ์แปรปรวนนอนดึกกระสับกระส่ายนะครับเพราะมันจะผงส่งผลต่อ เขาเรียกว่าจังหวะชีวภาพของร่างกายนะครับมันอาจทำให้เรามีพลังงานมากขึ้นนะหรือรู้สึกกระสับกระส่ายนะฮะทางจิตวิทยาเนี่ยอาจจะส่งผลต่อพฤติกรรมเราผ่านทาง ผลกระทบของความคาดหวังนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ย พระจันทร์เพ็ญเนี่ย ในจุดบ้านตนน่ะบ้านหลังที่หนึ่งอ่ะผ่านดวงชะตามีผลกระทบมากที่สุดดวงชะตาของคุณนะ นะครับราศีกุมหนึ่งเลยจะมีโชคจากต่างเพศ มีโชคจากเพศตรงข้ามคู่ค้าคู่ขายคู่ส่วนคู่ยาวคู่ของคนรักได้เงินได้การสนับสนุนได้การช่วยเหลือดีๆจากต่างเพศก็ได้ นะครับหรือต่างเพศยังมีความแนบแน่นแน่นแฟ้นนะครับ อีกมุมนึงเนี่ยพระจันทร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะเจ็บปวดได้บ้างแต่ว่ามีอะไรก็หายนะครับอาจจะเป็นไม่นาน ระวังสุขภาพบ้าง ระวังโรคเครียดโรคกระดูกโรคบวมน้ำในหูไม่เท่ากันวิงเวียนศีรษะ นะครับ แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ย ในวันดังกล่าวเนี่ย อาจจะ คือนับจากนี้ไปมีผลนะที่พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ก่อนจะเกิดเพนใหม่เลยนะอันเนี้ย จากเนี้ยไปก่อนเพนใหม่ คือในช่วงเนี้ยบางคนเนี่ยมีโชคจากต่างเพศคือมีคนมาชอบมีรักลับๆมีรักที่เปิดเผยไม่ได้ มีต่างเพศเข้าอยากจะมาสัมพันธ์กับคุณแบบไม่เปิดเผยก็เป็นไปได้ ฉะนั้นบ้านจุดเนี้ยนะครับเป็นบ้านของตัวตนบุคลิกภาพและภาพลักษณ์ภายนอกด้วยนะครับจะมีคนมองคุณแบบในแง่ดีมากขึ้นจะมีเรื่องราวบางอย่างให้คนอื่นมองคุณในแง่ดีคุณมีโอกาสเป็นจุดศูนย์รวมหรือเป็นจุดดึงดูดต่อหมู่คนต่อผู้คนต่อผู้พบเห็น นะฮะเป็นช่วงที่ดวงชะตาที่ คือมันจะมีผลต่ออารมณ์ความรู้สึกและความคิดสร้างสรรค์คือราศีกุมเป็นราศีความคิดสร้างสรรค์แล้วมันจะถูกขยายให้โตใหญ่และกว้างขวางมากขึ้น นะใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เป็นประโยชน์เพราะพลังงานดวงจันทร์มาให้ พลังงานเต็มเหนี่ยวเลยเนี่ยนะครับคือมันจะถูกขยายถ้าอารมณ์ลบๆก็จะถูกขยายลบเยอะหน่อยอารมณ์บวกๆก็จะถูกขยายบวกเยอะหน่อยคือต้องสร้างอารมณ์ช่วงนี้สร้างอารมณ์บวกๆนะครับให้มากนะฮะก็จะบวกเยอะอารมณ์ลบก็จะลบเยอะนะความคิดสร้างสรรค์ต่างๆที่มีนะฮะที่ใครไม่ไม่เคยมีความคิดสร้างสรรค์แล้วเกิดราศีกุมก็ลองหาฟังดนตรีหากระดาษเปล่ามานั่งเขียนนั่งจินตนาการนะเขียนนู่นเขียนนี่คิดจะทำอะไรวางแผนชีวิตช่วงนี้จะดีนะครับจะทำให้รู้สึกมีชีวิตชวากระตือรือร้นเป็นพิเศษด้วยในช่วงนี้นะนะครับ ก็คือหมายถึงว่าอยากทำนู่นทำนี่กระตือรือร้นมีแรงมีกำลังในการดำเนินการต่างๆมากขึ้น จะมีความต้องการที่จะเป็นตัวของตัวเอง เด่นชัดขึ้นมามากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็อาจจะรู้สึกต้องการที่จะอะไรที่มันแตกต่างออกไปจากเดิมแล้วก็อาจจะแบบ แสดงออกถึงความเป็นตัวตนความเป็นอัตตาของตัวเองอย่างเต็มที่ด้วยในช่วงนี้เพราะพระอาทิตย์เล็งด้วย จะมีการเดินทางไกลด้วยนะครับ แล้วก็ จินการจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์จะถูกปลุกเร้าให้ทำงานอย่างเต็มที่นะฮะมันใช้คำนี้ก็ได้ อาจจะเกิดไอเดียใหม่ๆหรือแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆหรือสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้นะครับมีกำลังใจบางอย่างเพิ่มขึ้นมา แต่แต่มันคือก็มันมีเรื่องดีมีเรื่องร้ายบางคนอาจจะมีเรื่องจุกจิกใจเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารลูกหลานลูกน้องสัตว์เลี้ยง นะครับดาวเจ้าเรือนอริที่มาทับดวงเนี่ยหรือมันแปลว่ามีเรื่องให้บุกเบิกอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนหรือมันจะแปลว่ามีเรื่องยุ่งยาก เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารหรือได้เจอบุตรหลานบริวารเด็กมาอยู่แนบชิดแนบใกล้หรือมันจะแปลอย่างหนึ่งว่า ลูกหลานบุตรบริวารเจ็บปวดหรือนำความยุ่งยากบางอย่างมาให้บ้าง นะฮะระวังเอกสารผิดพลาดระวังเอกสารบางอย่างจะต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือมีคนมาโกหกมีพูดคนมาพูดหลอกลวงคุณโดยเฉพาะบุตรบริวารอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นได้เนาะ ในดวงชะตาเนี่ย เป็นช่วงที่ใครทำงานราชการหรือใครทำงานที่ต้องการชื่อเสียงหรือคนที่แบบอยากรู้จักคุณเพิ่มช่วงนี้เนี่ยเหมาะ ยิ่งการมีการโปรโมตตัวเองอะไรต่างๆตรงนี้จะเพิ่มขึ้น นะเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมันเล็งจุดเกิดไปจนถึงพฤษไปถึงกลางเดือนกันยาเลยนะครับ ฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยนะครับอิทธิพลตรงนี้นะครับนะอย่าลืมนะตีหนึ่งยี่สิบหกนะครับเป็นจุดขอพรเพราะมันเพ็ญทับดวงชะตาแก้ผ้าอาบกลางแสงเพ็ญเลยนะครับเพื่อรับพลังงานเพ็ญหรือถ้าไม่เช่นนั้นก็เอาน้ำใส่ตุ่มนะครับเปิดภาชนะน้ำสะอาดนะกลับมาอาบในบ้านเอาเอาตากแสงเพ็ญไว้สักสิบห้านาทีสิบเก้านาทีหรือเก้านาทีก็ได้ ในช่วงตีหนึ่งยี่สิบหกของคืนวันนี้เป็นไฟล์เสียงให้ทางไลน์นะนะครับเนี่ยเขาจะส่งเป็นแบบนี้ไฟล์เสียงเนี่ย บอกขอบพระคุณมากค่ะทำนายตรงมากเลยค่ะเนี่ยดูกับลูกศิษย์อ่ะเนี่ยตรงมากครับขอบคุณครับเนี่ยอันนี้ก็ไปดูเอานะเป็นการทายเชิงสถิตินะครับมันก็ไม่ตรงหมดทุกอย่างมันไม่ใช่อภินิหารมันก็อย่างน้อยก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นก็ถือว่าโอเคแล้วอันนี้ดูกับลูกศิษย์นะ สำหรับท่านใดที่กำลังหาวิธีการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาหรือว่าอยากจะเสริมดวงเนี่ยผมผมเป็นคนที่ศึกษาศาสตร์ในการเปลี่ยนแปลงดวงชะตามาเยอะ นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกฎแรงดึงดูดนะครับ นะแล้วก็พวกคิดให้รวยหรือแม้กระทั่งแบบศาสตร์ต่างๆนะที่เกี่ยวข้องกับทางจิตวิญญาณเนี่ยศึกษามาค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมศึกษาแม้กระทั่งศาสตร์ความเชื่อไม่ว่าจะเป็นการเขียนยันต์การสร้างเครื่องรางของมงคลต่างๆและผมประสบพบเจอประสบการณ์กับผมหลากหลายแม้กระทั่งกับตัวเองแต่ก่อนชีวิตผมติดลบนะฮะจนผมมีหลายล้านนะครับ นะต้องบอกว่า คือผมจบปริญญาตรีวิศวะ ปริญญาโทศึกษาศาสตร์นะตอนนี้กำลังเรียนปริญญาเอกอยู่นะฮะแต่ก่อนเนี่ยมันชีวิตเนี่ยมันติดลบมากนะผมไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้นะ นะครับ ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกโหราศาสตร์จริงๆโหราศาสตร์เนี่ยมันเป็นเชิงปรัชญานะฮะเป็นการแปลดวงดาวมาอ่านชีวิตแล้วก็ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกเครื่องรางนะช่วงหนึ่งไปบวชแล้วมีคนเห็นแสงยันกลางหลังผม ผมก็เลยต้องไปศึกษาศาสตร์พวกยันพวกเครื่องรางแล้วก็เอามาเขียนให้ตัวเองก่อนอย่างยันอย่างเงี้ยเครื่องรางก็มาสร้างให้ตัวเองบูชา แล้วก็เกิดสิ่งดีๆกับผมนะครับจริงๆผมทำงานสายสถิติตลอดเลยสถิติวิศวกรรมนะฮะการออกแบบการทดลองต่างๆใช้สถิติในการแก้ปัญหาไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้แต่จริงๆเนี่ยไอ้พวก เครื่องรางต่างๆที่สร้างผมก็ได้กลั่นกรองแล้วก็ศึกษาด้วยตัวตนมันเป็นในเชิงของการเล่นกับพลังงานความเชื่อ มันมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะนะครับที่ชื่อว่าดรโจดิสเพนซานะครับเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ ที่มีชื่อเสียงมากในวงการพัฒนาตัวเองระดับโลกเลยเป็นทั้งนักเขียนด้วยเป็นชาวอเมริกา ซึ่งเขาเนี่ย จะนำเอาโลกแห่งจิตวิญญาณเนี่ยมา แล้วใช้วิทยาศาสตร์อธิบายโดยใช้การอธิบายเชิงฟิสิกส์ควอนตัมบ้างเชิงวิทยาศาสตร์ ควอนตัมเนี่ยซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาถึงไปถึงระดับพลังงาน นะครับเรื่องจิตวิญญาณเนี่ยในศาสนาพุทธเนี่ยก็ศึกษามายาวนานแต่บางครั้งเอาไปตีว่ามันเป็นงมงายจริงๆมันไม่ใช่ ต้องแยกประเด็นก่อน เอาแค่ว่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยศึกษาเรียนรู้มาเพราะเขาเคยมีประสบการณ์คือเขามีปัญหากระดูกสันหลังคือขยับไม่ได้เลย ทีนี้หมอบอกว่าต้องผ่าตัดเท่านั้นถึงจะหายแต่เขาเปลี่ยนพลังความเชื่อของเขาแล้วเขาหายด้วยโดยไม่ต้องแบบใช้เวลาแรมปีเหมือนไปผ่าตัดเขาเลยเชื่อเรื่องนี้แล้วเขาตั้งเจตจำนงเพื่อไปศึกษา รอบโลกแล้วเขาเห็นว่าแค่นำบางวัฒนธรรมเพียงแค่เปลี่ยนความเชื่อนะฮะดวงตาจากตาบอดกลายเป็นมาหายดีไม่ได้ผ่าบางคนเป็นโรคร้ายกลับมาหายดีซึ่งมันเหลือเชื่อมาก นะฮะอันนี้ผมต้องเล่าว่ามันเป็นพลังงานความเชื่อ ฉะนั้นเขาพูดว่าพลังงานความคิดและความเชื่อเนี่ยมันสามารถแปลงเป็น กายภาพแปลงเป็นความสำเร็จแปลงเป็นอะไรก็ได้ นะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ย คือทางเราไม่เคยอธิบายในเชิงของวิทยาศาสตร์เวลาเราเจออะไรบางคนบูชาเครื่องรางวัตถุมงคลแล้วเขาได้ ความสำเร็จนะครับตรงเนี้ยมันเป็นพลังความเชื่อถ้าเราสร้างกระบวนการความเชื่อแบบสนิทใจถ้ามองในเชิงดรโจเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเรามีเครื่องรางเนี่ย แล้วเราเพ่งไปที่เครื่องรางหรือเวลาแบบบูชาเนี่ยมันหมายถึงการบอกเป็นเป็นสัญลักษณ์ถึงเป้าหมายของเรา นะครับเป็นการสร้างสัญลักษณ์นะทุกครั้งที่เราสร้างสัญลักษณ์ก็คือการเพ่งแล้วก็ บูชาเนี่ย มันจะมีการสร้างสมองเราเนี่ยสร้างเซลล์ประสาทใหม่นะทำให้ พาเราไปสู่ความสำเร็จ และเป้าหมายนั้นๆแต่สำหรับใครที่บูชาเครื่องรางแล้วไปสร้างความขาดเมื่อไหร่จะมาขอขอขอเมื่อไหร่จะมาอย่างเงี้ยมันสมองเราก็จะสร้างเซลล์ประสาทนะครับแห่งความไม่สำเร็จก็จะดึงเรื่องร้ายๆบูชาเครื่องรางแล้วทำไมมีแต่เรื่องร้ายๆเนี่ยคือมันต่างกันตรงนี้ฉะนั้นการบูชาเครื่องรางเนี่ยนอกจากจะเป็นเครื่องรางมงคลที่ใช้พลังงานจากตำแหน่งดวงดาวที่ดีด้วยเนี่ยก็ต้องใช้ การ สื่อด้วยใจที่มีความเชื่อเพราะพลังงานความเชื่อเป็นพลังงานในระดับควอนตัม ฟิสิกส์นะครับนะฉะนั้นแล้วผมจะบอกว่านี่คือเคล็ดลับเลยนะครับอย่างบางคนเนี่ยบูชาเครื่องรางผมไปเนี่ยผมจะบอกให้นะจริงๆเนี่ยมันก็นี่นี่ก็คือมันต่างกันนิดเดียวเนี่ยคนที่สำเร็จกับคนไม่สำเร็จเนี่ย เนี่ยบางคนเนี่ย เขาส่งเลขบัญชีมาให้ดูเนี่ยสามล้านเขาหมดหนี้หนึ่งล้านบาทเนี่ยเขาส่งมา เขาบอกว่าบูชายันของอาจารย์เนี่ยจากวันเดือนปีเกิดเนี่ยได้เงินมาสี่ล้านถูกหวยด้วยสามงวด นะได้เงินเสน่หาด้วยนะขอบพระคุณอาจารย์ชัยเสริฐที่ชี้ทางสว่างให้ปาฏิหาริย์มากๆยืนยันว่ายันนวคุณให้คุณจริงๆเนี่ยอันเนี้ย คือใครที่บูชาแล้วยังไม่เกิดเนี่ยมันก็ต้องไปปรับจิตนะ เพราะว่าเนี่ยบางคนเนี่ย บางคนได้บ้านหลังโตภายในห้าเดือน นะครับ บางคนถูกหวยเนี่ยบางคนถูกหวยเนี่ย วันนี้เงินเข้าสองแสนกว่าบาทค่ะเนี่ย เนี่ยคนนี้บูชายันไป อย่างคนเนี้ย มีโชคอัศจรรย์บอกสามตัวตรงสามงวดติดเลยค่ะเนี่ยเหลือเชื่อมากๆ ได้เงินมาสดๆหนึ่งล้านบาทมันคือเรื่องจริงไม่ใช่ความฝันเนี่ย คือคุณอย่าเวลาบูชาอย่าอย่าคิดว่ามันจะมาทางไหนก็ปล่อยมันมาไปนะครับบางคนอาจจะถูกหวยบ้างบางคนอาจจะทำธุรกิจบางคนเนี่ยไปลงทุนที่ต่างประเทศนะมีลูกค้าผมอ่าเป็นแฟนคลับนี่แหละ ก็ลงทุนอ่ะได้เป็นร้อยล้านนะฮะบางคนก็ไปทำร้านอาหารอย่างเงี้ยได้เดือนละสองล้านอย่างเงี้ยก็มีนะฮะบางคนให้ผมเขียนยันให้เนี่ยล่าสุดเดี๋ยวไปเขียนยันหงไปเนี่ยเขาไม่ให้เขียนให้สามี เขาบอกว่าสวัสดีค่ะแอดมินเนี่ยที่เคยให้อาจารย์เขียนยันพญาหงส์อุ้มดวงเมื่อต้นปีก่อนๆเนี่ย เคยดูดวงกับอาจารย์มาสองปีแล้วค่ะอาจารย์ทำนายแม่นมากได้ธุรกิจทำที่ต่างประเทศสองธุรกิจและคำทำนายเกิดขึ้นหลายข้อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยากให้อาจารย์เขียนยันหงส์ให้เนี่ย นะให้สามีหนึ่งผืนเอาไปเสริมดวง ตั้งแต่บูชายันหงส์พี่มีรายได้นะฮะมีธุรกิจสร้างรายได้เดือนละสองล้านอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นความเชื่ออันนี้ก็เป็นยันหงส์นะเนี่ยเนี่ยอันนี้เขาเขียนให้เขาเขายังให้เขียนให้เขาพอดีเขาไปฝันว่าผมเขียนยันหงส์ให้ผมก็เลยเขียนให้เขาแล้วนี้เขาบูชาไปแล้วดีก็เลยให้เขียนให้สามี นะเขาจะกลับมาไทยมาเอาเองอันนี้ อะไรที่มันเชื่อแล้วมันดีกับเราเนี่ยเราก็เชื่อไปนะครับเพราะพลังงานความเชื่อมันเป็นพลังงานระดับควอนตัมฟิสิกส์นะครับ ที่มันอธิบายไม่มันไม่เหมือนกับฟิสิกส์นิวตันนะนะฮะที่ดูทางกายภาพทั่วไปอ่ะอันนี้มันเป็นทางจิตวิญญาณนะ คือฝรั่งเขาเริ่มมาศึกษาด้านจิตวิญญาณแล้วนะครับคุณจะสังเกตว่าระดับด็อกเตอร์หรือนักวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย ที่ทำงานนาซาทำไมเขาชอบมาศึกษาพระธรรมออกบวชนั่นแหละ